นั่นเองเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ แอนค่ะ แอนนาเสือค่ะ Miss Universe Thailand ประจำปี 2022 ค่ะ
วันนี้มาทำอะไรเป็นบทบาทอะไรในวันนี้
วันนี้นะคะ หนูเป็นผู้เข้าประกวดอีกคนหนึ่ง
ว้ายได้แล้ว
รอบแต่งหญิงไม่ใช่ หนูเป็นคณะกรรมการนะคะ ในรอบ final ของ Mister Global เอ้ย Mister
อ่ะเดี๋ยวตัดให้ลูกอ่ะ
Mister ขอนแก่นค่ะ
คิดว่าคนที่จะเหมาะกับการเป็นมิสเตอร์ขอนแก่นจะต้องมีบุคลิกภาพยังไงครับ
หนูว่านะ คนคนนั้นเนี่ยจะต้องเป็นคนที่ shine ออกมาในทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของนายแบบ ในเรื่องของการประกวด หรือว่าของเรื่องของแบบเรื่องของการแสดงละกัน ประมาณนั้นอาจจะเป็นคนที่แบบมีออร่าจับออกมาทั้งในแววตาจะต้องไม่รู้สึกว่ากังวล จะต้องพร้อมพุ่งชนตลอดในทุกการแข่งขันค่ะ
อยากจะให้กำลังใจอะไรกับน้องๆในที่สุดบ้าง
ค่ะก็แอนนาขอเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกคนนะคะ ที่จริงเนี่ยส่วนตัวเนี่ยมาตั้งแต่รอบออดิชั่นแล้วค่ะ แล้วก็เห็นพัฒนาการน้องๆผ่านทางแบบโซเชียลของพี่เซ้งนะคะ เห็นถึงความตั้งใจเห็นถึงความพยายามนะคะ วันนี้ก็ขอให้เป็นวันที่ทำให้แบบเขาเรียกว่าอะไรอะ คือมงกุฎมันมีแค่อันเดียวเนอะคนชัยชนะมีแค่อันเดียว แต่เชื่อว่าสิ่งที่ทุกคนจะได้รับกลับไปคือมิตรภาพแล้วก็ประสบการณ์ค่ะทำวันนี้ให้เต็มที่นะคะเป็นกำลังใจให้ค่ะ
พูดถึงราเชนหน่อยที่เราเลือกมาในรอบที่แล้วเราคิดว่ารอบวันนี้เขาจะมีเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ว่าวันนี้นะ
อยากเห็นอะไรในตัวเขาดีกว่าตรงนี้
เห็นหุ่นเหรอ <laughs> ล้อเล่น เราคือตอนที่หนูไปเนี่ยออดิชั่นละกันที่เลือกพี่เขาเนี่ยเพราะว่าเหมือนเราเห็นแววตาแล้วก็สรีระของเขานะคะเหมาะกับการแบบไปประกวดรวมถึงต่อยอดในโอกาสต่างๆ แต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้เห็นในเรื่องของการตอบคำถามวันนี้ก็เลยรอลุ้นรอบตอบคำถามค่ะ แต่ก็เป็นกำลังใจพี่ราชินค่ะ
พูดถึงละครเรื่องล่าสุดหน่อยที่เราเล่นแล้วบทเป็นใครอะไรยังไงเล่าให้เราฟัง
ในเรื่องสงครามหมอลำนะคะ หนูรับบทเป็นพระแพงเองค่ะ หนูนี่แหละค่ะ ที่จะมา <laughs> ทำอะไร <laughs> บอกไม่ได้ spoil ไม่ได้เดี๋ยวคนไม่ดู
บทอย่างนั้นเราแบบร้ายหรือดียังไงบอก
ก็ร้าย ถ้าใครจะมองว่าร้ายก็ร้าย แต่ไม่มีใครมองหนูดี ไม่มีใครมองหนูดีสักคนหนึ่งค่ะเดี๋ยวจะบอกนะว่าอันนี้เป็นแค่ครึ่งเรื่องเท่านั้น ทุกคนอาจจะบอกว่าหูไม่แอนนาแบบพระแพงแบบร้ายจังเร็วจัง นี่แค่ครึ่งเรื่องค่ะ
เอออยู่ยังไงต่อ
คือ week หน้าเนี่ยหนูพูดเลยนะ พอเริ่มมี spoil ออกมาแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง อย่าเกลียดหนูมากกว่านี้ได้ไหม
เออพอแล้ว
เกลียดหนูแค่นี้พอแล้ว แล้วก็ถ้าละครจบไปยังไงก็ ยังรักแอนนาเหมือนเดิมนะคะ ขอให้รักแอนนา
โอ้ยแต่แฟนคลับบอกว่าถึงร้ายยังไงก็รักดีใจไหม
จริงเปล่า <laughs> ดีใจค่ะดีใจก็มันเป็นละครที่ทำให้ทุกคนรู้จักแอนนาเยอะมากขึ้นค่ะ ใช่ที่จริงเนี่ย base ของละครสงครามหมอลำคือที่ขอนแก่น ใช่ที่ขอนแก่นเลยค่ะ ก็ดีใจค่ะดีใจมากค่ะ
โอเคงั้นฝากอัปเดตผลงานแล้วก็อัปเดตช่องทางการติดตามหน่อย
ค่ะทุกคนค่ะแอนนาฝากติดตามละครเรื่องสงครามหมอลำด้วยนะคะ บอกเลยนะว่าเข้มข้นมากๆห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะ ทางช่องวันนะคะ1 ทุ่มจันทร์ถึงพฤหัสนะคะ หรือว่าสามารถติดตามช่องทางเขาเรียกว่าโซเชียลของแอนนาได้นะคะ ทาง IG ก็ได้ค่ะ anna_snga10 O ค่ะ
โอเค